สวัสดีค่ะ
เรามา
เรามา
ดู
นี่
เรามาแกะ
แกะของเล่นใหม่กันนะคะ
ของเล่นไดโนเสาร์ต๊อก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 กัน
ใช่
เอามาแกะกันเลย
ไหน
และจะมีอุปกรณ์ให้ ไว้ตัด
ตามกัน
ทำกัน
ว้าว
ได้แล้ว
อุปกรณ์มีอะไรบ้างคะ
มีค้อนแล้วก็มีมีดแล้วก็มีที่ตอกจอก
ไหนค้อน มีด
ต่อ
จอก
แล้วก็ไข่ เอาโชว์ไข่ก่อนลูก
นี
เป็น่รูนะครับ
อันนี้หนูยังไม่ได้ตอนหนูตอนตัวนี้
นี่ปีใหม่เขามีจุดเริ่มต้น อะไร
เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าข้างในมันจะเป็นยังไงใช่ไหมคะ
ใช้ผิดด้าน ข้างในจะมีเวลสาวขอเล่น
หรอ
ใช่
มีกี่ตัวลูก มีกี่ตัว
สาวที่เป็นคนกระดูดค่ะ
หนึ่งไม่รู้ นี่
อ๋อโครงกระดูกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อะไร
อ้าว ใครจะเสร็จก่อนกันเนาะปีใหม่หรือพี่หมีอ่ะตั้งใจกันมากเลย ไหนคะ
นี่
อ๋อ ได้แล้วเหรอ
ต้องเอาใส่น้ำแล้วก็ตอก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 
แล้ว
ไหน เอามา
ว้าว
ไหนอ๋อ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างหรือยังลูก
ยังไม่เห็นเลยอ่ะ
เอาสู้ๆนะ ตอนนี้มีผู้ใหญ่นะครับ อยากจะเล่นของเล่นเด็กนะครับ
ไหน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 พ่อดู
ตอนนี้พี่หมีกับน้องใหม่และพ่อแม่กำลังช่วยกันต่อไข่อยู่
พ่อใช้อันนี้แรงๆให้หน่อย
พ่อใช้นี่เหรอ นี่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 เอา
ทำเอง
นะพ่อทำนี่อ่ะ อ๋อนี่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 
เริ่มละ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างละ
ไม่มีอ่ะมีพี่ใหม่
มันไม่มีแปรงปัดให้เหรอลูก
แล้วหนูทำเอง เพราะเราเคยทำเองนะ
ไหนพ่อแล้วไหนพ่อแล้ว
เฮ้ยมันตัวเล็กอ่ะ
เออใช่ใช่ใช่
อ๋อ
อ๋อนี่ไงพี่ใหม่ นั่น
มันต้องใช้แรงเยอะไหมลูก
โอ้
เวลาตอกมันต้องใช้แรงเยอะไหม
ใช่ใช่ อ๋อนี่อ่ะพ่อจะจับพ่อจะ
พี่หมีเวลาตอกเราต้องใช้แรงเยอะไหมครับ
ใช้แรงเยอะมาก
เอาพ่อจับมือพ่อจับมือเอาตอกตอกเร่ง
ใช้แรงเยอะมากเลยเหรอ อืม
อีก อีกอีก
อ้าว
อีก อีกอีก อีกอีก
ปีใหม่นี่จะออกแรงน้อยๆหน่อยเลยต้องขอความร่วมมือจากพ่อแม็กนะเนี่ย
อีกอีก อีกอีก เอางัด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 
งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด
งัดทั้งงัดทั้งงัด โอ้โห เอาแล้วเอาแล้ว
เฮ้ย
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
เฮ้ย
เอาแล้วเอาแล้ว
เฮ้ย แม่ของน้องมัน
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
ไหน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 มาแล้วเห
มา
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
รอโอ้ยโอ้ยแตกแล้วแตกแล้วแตกแล้วของปีใหม่แตกแล้ว
เอาแล้วเอาแล้ว
อ๋อ
เอาแล้วแรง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 ลูกแรงแรงแรงเอาตัวใส่ด้วยเออนั่นนั่นนั่นเอาแล้วจะออกแล้ว
ตรงที่มีรู
แตกหรือยังแตกหรือยัง
เสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวหนูจะทำอีก
โอ๊ย
ไหนคะได้แล้วเหรอลูก
ยัง
เอาออกแล้วออกแล้วไหนดูนี่ไหนดูนี่ไหนดูข้างในนี่ แทนแทนแท
ว้าวอันในนี้ก็มี
น
ไหนคะโชว์โชว์โชว์
ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ชื่ออะไรไดโนเสาร์ชื่ออะไรเนี่ย
ชื่ออะไรคะแม่
นี่ให้ดูดิ
เนโซรัส
ฮะ
เนโซรัสหรือเปล่า
ไหนมาดูดิ
อ๋
อ๋
หรือว่ายังไง
อ
อ
ไม่ใช่อย่างนั้นดิพู
อ๋อ
นี่มันเปื้อนฝุ่นหมดเลยเห็นไหมเนี่ย เอาใส่ในนี้ดิลูก
โอ้ยมันเนี่ยมันไม่
มา
น้อง
เออไม่เป็นไร
ฟู
ได้รักของพี่หมีนะเนี่ยขนาดพี่หมี
ไม่เป็นไร เอาที่นี่นี่ตรงนี้เอาตรงนี้เอาตรงนี้
มีแรงเยอะกว่าน้องนะครับลูกได้ยังได้ยัง
โอ
วัน
โอ้
้
นี้หนูจะต่ออีก
นี่นี่นี่จะออกแล้วเนี่ยจะออกแล้วเนี่ยนี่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 พ่อทำอะ
อ๋อ
เพราะว่ามันไม่มีรู
ไม่ใช่เดี๋ยวระวังโดนนะระวังโดนนะ
หนูจะ
ต่ออีกให้มันออกมาใช่ไหม
ใช่
อะไรอะไรอะไร
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
นะเห็นไหม มา มา
ไม่ต้องจับแบบนี้
แรงแรง เออนั่นนะโอ้ เดี๋ยวดิ เดี๋ยว
ไม่เอาคนทอกทอกทอกมาเลย
ไม่มันจะเป็นฝุ่น มันจะเก็บเนี่ยเห็นไหม
โอ๊ ย
เนี่ยมันใจมันหมดตั้งอ่ะพี่ผัว ไหนไหม ไปเอานั่นมาใส่ปะ
หน้ากาก
เออ
ตอน
เท้ามาแล้วเท้า
นี้หมีภูมีผู้ช่วยแล้ว
เห็นเท้ามันออกมาแล้ว นี่เห็นเท้าแล้ว
ไหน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 
อะไรครับเนี่ยเก้าอี้อะไร
อ้าวมีผู้ช่วยแล้วมีผู้ช่วยแล้ว
นี่พี่กัด ตอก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 ตรงนี้แหละ
พี่กันมาช่วยแล้ว
เอามา
เอาแล้วไม่ให้เดี๋ยวถือนี่ถือตรงนี้ถือตรงนี้ให้แม่ดูดิ
โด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 
อย่าจับอย่าจับอย่าจับให้แม่ดูสิ
นี่ ได้เป็นตัวแล้ว
ตีนออกตีนออก
ไหนได้อะไรได้อะไรโอ้ได้แล้วเหรอลูก
เหลือแต่ขา
โอ้โห
ขาข้างนี้ยังไม่ได้เลย
แรงเยอะนะครับเฮ้ย
ระวังนะเฮ้ยออกมาแล้วออกมาแล้วเอาให้หน่อยให้หน่อยนะ
ไหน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 
เอาแล้วแล้วอะไรอ่ะ
กินได้นะครับ
โอ้ มีผู้ช่วยมันเลยต้องออกมาอย่างนี้ไง
แม่จะคอยาวใช่ไหม
นี่ก็รู้
อะไรนะชื่ออะไรนะ
ไอตัวกินพืชใช่
ใช่เหรอ
อันนี้เป็นอะไรหรือเปล่า
ตัวกินพืช
เอานี้นี่เอานี้ซะ นี่ปัดอันนี้ปัด
แรงเยอะมาก แก่มาก
อันนี้กำถือหางมันดิหางมันดิ
ได้ยังลูก
ได้แล้วค่ะ
ว้าว
เอาไปล้างก่อนนะปีใหม่มันเป็นฝุ่นน่ะ
ได้แล้วได้แล้วได้ไดโนเสาร์แล้ว
ไปล้างไปไปล้าง
ไปล้างตัวมัน
ไปล้างไปล้างเหลือแต่นั้นไป
มาค่ะพี่หมี
ไม่รู้ว่าจะมันออกอยู่นะ
อ้าว
รอ เป็นไดโนเสาร์กินพืชไม่อยาก น่าอยากได้เลย จะให้เป็นรูๆล่ะ อ๋อรู้แล้วพี่ก๊อต
ไดโนเสาร์มันจะหักไหมหมี เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
หักเลยเต็มเต็มเลย
นี่นะที่คอแล้ว
ไหน ไหนดิ โอ้ เริ่มเห็นตัวแล้ว
รอนานได้แล้วครับ
ไหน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 
ไหนออกให้ดูดิ
เอาออกเอาลง
ว้าว ปะโท
โอ้เอาโชว์โชว์โชว์
อ๋อไม่ใช่คอยาว
อ๋อลอตเตอร์ครับ
ล็อบหรือแรป
แรปเตอร์
ไหนโชว์สิลูก
อันนี้เป็นนมนะครับนม เดี๋ยว ไปล้างก่อน
นี่ของหมีภู
ติดตามของพี่กั๊ก
ของกัน
เอาไปล้างเอานี่อุปกรณ์ไปล้างนี่เอาอุปกรณ์ละ
ไปละ
อันนี้
เอาปากกาไป
นี่ที่เด็กๆซื้อมานะคะ
เอาอุปกรณ์ไปล้างเอาอุปกรณ์ไปล้างโอ้โห
อ้าวนี่คือผลงานนะคะไดโนเสาร์ที่อยู่ในไข่ที่ต่อกัน นะ โอเคไหม พี่หมีปีใหม่โอเคไหม
โอเคมาก
โอเค
เหนื่อย
สนุกมาก
มาก
ไหมสนุกใช่ไหมอ้าว
มากินหากันครับ
ไปต่อขึ้นมาทำ